เอาสวีดัสสวัสดีพี่น้องปองไป <laughs> อุ๋งอิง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  มามาอุ๋งอิงมามามา พี่น้องปองไปทั้งหลายทั้งหน่อยผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาวเอาขอบุญขอบคุณนะพี่น้องเด้อ เออมื้อนี้
สวัสดีครับ
กำลังจะมาคุยตลกหกห้ากันโอ้ย โคตรผิดปกติแต่ว่า เออ มื้อนี้ รู้สึกว่าไปกินข้าวกับหลานอุ๋งอิง หลานสาว ป้าดกันยังวะ คนละอย่างเลยพี่น้อง
คำลวง
เขากับยังอะล่ะ
จังไหนจังชวนพอไปนอนใต้เวที
พอไปนอนใต้เวทีป่ะครับนะ
เขาก็ยัง
กินแล้วเรียบร้อยครับกาแฟกาแฟกับบ่กินครับมันสินอนบ่หลับมันสิตื่นบ่ทัน
มาท่านเขียน
กาแฟอันนี้บ่มีคาเฟอีน ไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาล
อ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดี
หยัง
กาแฟเสด็จดิ
โอ้ยเอามาเบิ่งสมัยหัน
เออกาแฟเสด็จ
เออ
เออเสด็จลองกินกาแฟ เมื่อกล้ากินมันยังยันตื่นบ่ทันนั่น
ได้ยังล่ะกิน
กาแฟไม่มี
ปลามาแล้วสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
ทอดปลาไม่เห็นปะ เรามีคาเฟอีนกินแล้วเขาเป่าพระอินอย่างเดียวเลย
โอ้ยเบิ่งแนวกินเบิ่งแนวกิน แนวกินเฮียนใหญ่พี่น้อง ปาดโถ
โอ้ยแม่ก็จะเป็นดีหลายหักแพงหักแพง
มาโตมาโตมาโต
เขาเบิดแต่แม่เอาเอามาหูพ่อมาเขาเบิดนั่นเด้อเออตื่นทันตัวเฮาก็ได้
กินหลายๆโลกแห่งจอยอยู่
เขาเมิด
เอาโอ้ย ผมว่าเท่าอยู่กันไป
แม่เขาบ่ทันได้หุงบ่นะ
สวัสดีครับ
แม่ว่าทางนั้นเขาบ่ทันได้หุง
โอ้เขาว่าในหูเขา
เอาไม่ว่า
เขาติดมือเวทนี่บ่
งอน้อยเนี่ยบ่ได้ซ้อมน้ำเขาบ่งอน้อย
ที่ยำได้บ่ล่ะ
บ่ได้ซ้อมน้ำเขาบ่ลูก บ่ได้เต้น
อันนี้อีหล่า
ดีแท้
นางเอก ออมแอม
กิน
คำลวงก็อยากให้มันเต้นอยากให้มันจ้อยแต่เนี่ยมันจ้อยอีหลีว่ะ
จ้อยนะ
อืมจ้อยอีหลีอันนี้คือบ่เต้น
อันนี้ออมแอมอันนี้ปอมแปมมีแต่สระแอ
เป็นหยัง
แล้ว
มันสิ
วิยวัฒน์เรา
ผู้ชายก็
แล้วเขาแล้วจะใส่แรงงานผู้เฒ่าท้อ
หาอะไรยาก
โอ้ย
ดูนี่โอ้
มันบ่แม่นมัน
เนาะพ่อเนาะ
บอกว่า
ฮะ
จะใส่แรงงาน
บอดโจเพิ่นได้มอบหน้าที่ให้แล้วว่าเป็น
เออ
เด้อ
ให้ก็ใส่งานนิดหน่อยอยู่ดอก
ผู้ใหญ่ ไทยครับสถานการณ์นี้แต่ผมก็บ่ไปได้ผมก็อยู่แต่ในครัวนี่แหละครับ
เออเป็นแต่แซ่บเลยล่ะพี่น้อง เป็นแต่แซ่บ
มื้อนั้นออกมาหาพ่อว่าอัน ในกฎว่าอันพ่อไปแล้วเดี๋ยวจังสิคุยกับพ่อดอกนอกรอบ
รอบ
ครับ
พี่น้องคะข้างในบ่เขียนลงคลิปมีอยู่สองอย่างค่ะ
ไม่ยังครับ
ขอบคุณคน
มื้อนี้บ่ได้มีแนวเฮ็ดบ่
เออยายไล่พระเอกเข็มเว้าพื้นเจ้า
บ่มีแนวแสดงบ่
มื้อนี้ได้ซ้อม
เว้าพื้นกับป้าสร้าง
ซ้อมล่ำนี่บ่ น้ำมันเนี่ยครับ
ไปคุยเรื่อยลูกพ่อพ่อเห็นว่ากินอีก
ความคือเก่าเด้
ไปเรื่อยบางลาพ่ออิ่มบางลาจะกินเขาละ
เออเขาจะกินพร้อมกันเนาะ
ไปแล้วเพิ่น
เงาะ
ว่าพี่ลูกว่าพี่
เขาจะกินพร้อมกันเงาะ
โอ้พ่อจะกินข้าวป่ะโอ้เดี๋ยว
เอากินกินอยู่พ่อว่าซื้อๆได้พ่อวัดอยากปานไหนเด้จะเดือดร้อน
แขนสั้นแล้วถือกล้องเนี่ย
โอ้ไม่ยังน้อยนี่เนาะ
สั้นบ่แม่นสั้นอยาก
แม่มึง
พ่อเอ้ย
กินน้ำแน่เด้อจ้าเขา
ซุปเห็ดซุปเห็ด
ทั้งพี่
ก้อยเห็ด
ปาดโทปาดโทว่าโอ้ยสิสิบสิบเห็ดอยู่เลยเว้ย
เห็ดขม
เฮ็ดหยังล่ะแม่น่ะ
ปาด
เฮ็ดเฟืองเฮ็ดเฟียง
เห็ดเฟียง
เขาพ่อ
เขาไม่ไม่
สมุนไพรยี่สิบเก้าชนิด
เนี่ย
อีหลีอีหลี
คือเขาฮ้อนพ่อนั่นเห็นบ่
อ๋อนี่ดี
จังได๋จังเอา
มันหอม มันคือบ่มีคาเฟอีนมันคือหอม
บ่มีครับเป็นกาแฟสมุนไพร
อันนี้พระเอกฮอตดีเออ
ที่มลวิจารณ์รสชาติเนี่ย
เขาว่าเนี่ยนั่งบ่เนี่ย
สีบ้านแพง
กินกินกินเลย
เป็นแบรนด์ของสาวน้อยเอง
อันปลาเมียนี่ไม่แล้ว
เข็มพระเอกใหญ่กระมนไส้
อยากอายกินจะเนาะ
เข็มกระมนไส้
อายยังคือกินมันจะโดนไม่แห้ง
โอ้
มือผมความ
เจ้าเลี้ยงเลี้ยง
ยูทูบเบอร์ทำกันพี่น้อง
ผมพอดี
คนที่เป็น
นี่หมอแคน
เบาหวานความดันสามารถ
ผู้ใดบ่เฮ็ดซอยมือนี้
ว่าเราไม่ได้ใช้น้ำตาล
สัน
ครับ
เราใช้ยาหวาน
สันสุรพล
มันคือหวานขึ้นน้ำตาลหวาน
อันนี้แม่
มันหวานพอดีเลย
อันนี้แม่บ้าน
พอดีไหม
นี่เน็ตติ้งนี่บ่กินกาแฟแต่ว่ามาติดกาแฟ
สิเว้าฉันบ่คนบ่เคยกินกาแฟเพราะว่าหยังว่าสิกินแล้วมันหัวใจสั่นแต่ว่ากินอันนี้บ่เป็นหยังนอนก็นอนก็ปกติ
นอนก็หลับดี
เขาก็เท่าไรตัวละ
หัวใจก็
บุญมีได้เนาะมาพ่อว่าเขาเนาะ
ยับไปยับไป
ผู้นี้เป็นนางขาง
เอามาพี่น้องมามามา
นั่งข้างพ่อลง
นั่งที่ลูกมา
มีตั้งแต่
ก็บ่เป็นหยังเลยเรา
พอประกาศนางนางไก่เพิ่นพอพอพระได้อาบน้ำ
ไปกินลาบเป็ด
เขาดีคือหยัง
ออกมาจากป้าเห็ดกำลังนัว
ที่นี่ก็สิมาพอเนาะแต่หัน
บ่ได้บ่กิน
เขาบ่เป็นหยัง
เออพอได้อยู่
ก็เลยมา
แจกมาจากลำทางจากขอนแก่นหมด
พี่น้องหลายว่าติ
พี่น้องหลาย
ตะกี้หนูหนูลากไปแจกจ่ายมาจาก
ในเฟซ
เออเออ
ของแว็บคุณครูลงบุรพา
เออ
ในเฟซบุ๊ก
แม่บัก
แต่แนวที่ดีแล้วนั่นพอ
อืม
มาถึงขอบ่ทอง
มาพี่น้องมา
แต่ว่าบ่ทันได้ไปน้ำพอลงครับเปิดพอแล้วเชื่อไปหาเราอยู่
เขาทายอยู่เขาทายอยู่
จะโทรแล้วก็ไป
พูดแล้วปิ้งปลา
ไปหาเมืองเลยแล้วไปอยู่ร้อยเอ็ด
ตะกี้กับปลูกบานอยู่แถว
ไปหาเมียง
แคมเขื่อนแก้วนั่นล่ะ
เรียกพอแล้ว
รู้พ่อมันเนี่ยไปบ้าน
ว่าจิเมื่ออยู่กับท่านเมื่ออยู่สามมื้อว่าจิเมื่อบ้าน
เมื่อมึงมาท่านพ่อทั้งเมื่อเมื่อวาน
เมื่อวานจังเมื่อเมื่อวานจังเมื่อ
ก็สิเฒ่าเติบได้เราก็จังเอิ้นพ่อ
กลับกลับไปเว้าตั้งแต่กลับไป
ติดปาก
รุ่นพ่อพ่อเกมรุ่นเดียวกันกับพ่อผม
พ่อจู่คือมีลูกจะหน่อยแต่ว่า
พ่อเกมเกิดก่อนแม่หนูสองปี
เกิดก่อนแม่อีกต่างหาก
มาเฒ่าซะแต่บ่ทันเฒ่าได้พ่อตั้งให้เขาเอิ้นซื่อๆนี่ล่ะ
เกิดก้อนอีกว่าที
พี่พ่อเกิดสองสามแม่หนูเกิดสองห้า
ต้มไข่ปลา
ผู้ใดเอิ้นพ่อบาดนี้เครียด
เจียม
ก็ป้าป๋า
นุคัน
น่ารัก
นุคันเอาเองเนี่ยนี่
ว่างเลย
พ่อเป็นเมียเบิดอาจารย์ไม่ว่า
เสี่ยวบ่อยเด้อบ่เด้อ
พ่อมากินเท่าไหร่
เด็ดเด็ดอาจารย์ไม่พอลงมาได้เพียงแล้ว
เอออย่าเอิญพ่อเข็มเด้อแล้วผิดเมียไปเด้อเห็นบ่อาจารย์นำด้วยผู้ใดเอิญแล้วพอแล้วจับผิดเมียเบิด
เออสมพื้นมาติ
โอ้ย
ว้า
นี่ยังก็ดูพ่ออาแดกดังพ่อมาละ
อิ่มเขาเห็นครับกูตื่นมีเกินกูพอกูมือนี่มึงหลอกกู
ยายไล่
ว่าไปด้วยอะไร
ว่าจังไหนบทบาทเท่าปีนี้
เกมกับมนใส่เขาเอิ้นปอสิเรากินข้าวกินข้าวกัน
เอาคือว่าจดกูมาเป็นตลกกูบอกเลยนะ
แซ่บบ่ปลาแห้ง
คุณเนี่ยกับพ่อทำเนี่ยขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ส่วนไปว่าเป็นตลกนะ
พ่อ
เป็นเทวดาเทวดา
ไป
เออ
มือไปเพื่อวัน
นี่ลุยตากที่แห้งนี้ที่มันแดด
แม่พ่อเงียบมันแดดมันต้องนำด้วยสองแต่เลย
กล้องหลายกล้อง
มี
กล้องแบ็คเมย์ค่ะเบื้องหลัง
อ๋อ
ไม่สดบ่
ไม่ค่ะฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด
มันอีหยังในถ้วยน่ะ
ช่องบอมแปมระเบิด OFFiCIAL ด้วยนะคะ
สมผักบ่
หน้ากากหมู
มีบอกหัวหมูค่ะ
อ๋อ ว่ามันสมผัก
สมพักไงบ่
หน้ากากหมู
มาทางพี่ดอกทางนี้ความผู้เฒ่า
นะคะปล่อยเอบีค่ะ
ปล่อยเพียงปล่อยเพียงครับปล่อยเพียง
เตรียมตัวเลยนะคะ
มันนี่มีจักขาว่ะ
สาวเข้าเมย์สองโมงเช้า
เอาพี่น้องอย่าลืมเด้อมื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วพี่น้องไว้ยี่สิบสามเปิดฤดูกาล
เอา
มาพี่น้องมามาลุ้นกันมาลุ้น
ผม
มาลุ้น
ผมอยากไกลเรา
ฝนสิตกหรือบ่ตก
เราตามหามันอยู่ผมเลยบอกให้เราไปหาอยู่หน้าหมุดอ่ะ
มาม่วนมางินนำกันนะพี่น้องเด้อผู้บ้านไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกะ
กินได้หลายค่ะมันแซ่บ
เฝ้าซื้อเฝ้าหาเด้อพี่น้อง
เบิดล็อตนี่เราบ่มีอีกแล้วเด้เนี่ย
เออ
ไปแหง
ไลฟ์สดกลุ่มปิดก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ไอ้เข็มแล้วสิออกกิจแล้ว
หน้าประตูร้อยห้าสิบบาทแต่ละคนพี่น้อง
แต่ว่ายังปั่นติดมือ
มีรางวัลในรุ่นนี้เด้
แล้วคืนหอดข่อยเบิดมือละมือนี่ข่อยบ่ได้อยู่ให้ทาย
จักรยานไฟฟ้าหาคัน
น้ำไป
งัวหาโตมือ
นอนอยู่
พักกว่าเก่าซอยต้องครับ
เอาคันเยียบ่ออกมาเราสิได้ทายจิเนาะ
ฮะ มาเบิ่งผู้ใดสิมาผู้ใดสิบ่มา เอาสำหรับคลิปนี้ ตอนนี้สปันน้องพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่ เขามาเบิ่งซองยายแหลมรับเพิ่น Official
กินข้าวแล้วก็ไปหาซอยบักอือจ้ะบัดนี้
แม่มึงเอ้ยยังว่ามันอยู่อุ๋งอิ๋งบ่น้อง อุ๋งอิ๋งบ่อยู่ยังว่าพี่น้อง ไป ไป อิหยังไปอั่น
โอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วเป็นไหนจังส่งจากไอ้น้ำกุ่นเนาะบัดนี้
ไปงานนั่น
อืม
อิหยัง
คอยรู้คิดหลาย
แม่นบ่ลูก
เอ่อ เสดิร์ดเสดิร์ดแบน
ถ้าแม่หนู
ตั้งบนและตั้งบางคน
มากินหรอก
เอาแม่เอาแม่
นั่งนั่งบนขาเลยนั่งเลยมันลงนะ
เอาทำคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยันพอไปยิ้ม